เดี๋ยวโดเรมอนจะมาช่วยกันแล้วนะจ๊ะ ติดลมติดลม ติดเหรอ ใครพี่ป๊อปติดเหรอ
ติดครับมันลื่น
ลื่นตรงนี้ใช่ไหม
มันแสบเลย
เพราะว่ามันไปหลายที่แล้วด้วย
มันมันเกิน เละหมดแล้ว
เล่นเออเละไปแล้ว แล้วดึงยังไง
เดี๋ยวเอาเชือกพี่ออฟ
เมื่อกี้ช่วยเขาเราเลยช่วยเขาเราเลยติดด้วย นะ หลบนิดนึงหลบนิดนึง เดี๋ยววินรถพี่ป๊อปนิดนึงนะคะ เพราะเขาเล่นกันเละไปแล้ว <laughs> เล่นอะไรให้ไปนิดนึง
เล่นจนเละไปแล้ว
โอ้โหแมงมุมยักษ์ เดี๋ยว ช่วยกันวินนิดนึง
ติดล้อฟรีเหรอ
ฮะ ตรงนี้พี่ตาล
เต็มไง คนมันเต็มยาง ใช่ใช่เมื่อกี้ผมขับมาผมต้องประคองให้ตรงๆเพราะว่ามันเอาไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาเมื่อกี้ตรงนี้เขาเอไป เมื่อกี้เขาติดตรงนี้กันไงก็เลยต้อง เป็นรอยไปหมดแล้วใช่
พี่เขาติดตรงนี้เหมือนกันเหรอพี่พี่เขาติดเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ มันเละขึ้นไม่ ไปแล้วไปแล้ว โอเคโอเค จะลื่นนิดนึงนะคะต้องปรับนิดนึงนะ อ้าวเชือกหลุดเชือกป่ะ ฝนตกด้วยนะคะฝนตกด้วยนะคะ ตกด้วย ล้อพี่ป๊อปไม่ต้องหมุนเลยอ่ะมันไหลมาเลยอ่ะ
บอกไม่ต้องมาอย่ามึง
พี่ป๊อปอย่าเพิ่งไปพี่แคทบอกอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
มันเหยียบเชือก
อ้าว ไป เมื่อกี้เชือกมันโดนเหยียบ โอเค ได้ ล้อแทบไม่หมุนเลยนะ เอ้ย ล้อไม่ต้องหมุนล้อไม่ต้องหมุนเลยไหลได้อย่างเดียว
ไป
ไป จะลื่นนิดนึง ว้าว เบาเบาพี่เบาเบา ล้อจะปัดนิดนึงเลย แทบไม่ต้องหมุนเลยนะ ขึ้นไหมพี่
ไม่ไม่หาขึ้นได้ป่ะ
มางี้มางี้
เออ
ได้ไหม ต้องดึงหน่อยหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮะ
เดินหน้าที่ใส่ปะ เออค่อยๆ หน้าถอยหลังปุ๊บ กระแทกหน้าไปตึ้ง เออหน้าล้อล้ออยู่ที่ขวาเออล้ออ้าว
พี่ค่ะ
เหยียบไปเลย เหยียบปื๊ดเลย เออไปเลยไปเลยเหยียบไปเลยขวา
ขวา
ซ้าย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 เหยียบเลยเหยียบเหยียบเหยียบยาว
เหยียบเหยียบได้
เหยียบยาว
ไปเลยไปเลย
โอเค โอเค
โอเค
เออ อ่ะ ลงไปเลย ตามล้อ เขาลงเลยลงร่อง
สบายคันนี้สบาย
เออ
คันนี้สบาย
ลงร่องไปเลย ไม่ต้องเบาใส่ไปเลยไม่ต้องเบา
ตามล้อเล ย สุดยอดสุดยอดไป
ไม่ต้องเบรกนี่ยาวไปเลย
ซ้ายไป
ร่องนี้ลงต้องลงต้องลงร่องนี้ ปล่อยเถอะปล่อย ลงมาเลยมาเลย โอเค
เดี๋ยวค่อยไปอัดทางซ้าย
ต้องตามร่องอย่างเดียว ไปดันไปดันไปเร่งไปเร่งไป
ไปทางซ้าย
ชาร์จ ขวาไป เออเร่งเลย อัดอัดน้อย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 อัดเลย
อ่าขึ้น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 
เลยอัดเลย
โอ้ย
เออ
คันนี้โบกไหม
น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะ
คันนี้คันนี้น้ำหนักเยอะเหรอ ลง ลงล่างลงล่าง
เดี๋ยวมันไหลลงเอง
อ๋อ โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดแต่น้ำหนักเยอะไปเปล่า เออ ไอ้อันนี้เบาๆอ่ะอันนี้เบาๆอันนี้เบาๆ มา
ลงร่องอ่านต้องลงร่อง เดี๋ยวมันไหลลงร่องเองเออ เดี๋ยวมันลงร่องเองปล่อยมันลงร่องไปเลย พวงมาลัยไม่ต้องไปฝืนมาก
ช่วยด้วยฮะ
อ่า
พวงมาลัยไม่ต้องฝืนมากเลย
เป็นไงเป็นไงเร่งแรงๆเลย
ตัวสั่นแล้ว
<laughs> ไป สุดยอด เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
สนุกมากเล ย
เป็นไงคะ
มีหนักๆกว่านี้ไหม
ก็ในรถนี่แหละหนักที่สุดแล้ว
ตอนตอนนี้กองเชียร์เยอะมากเลย
คันนี้หนักสุดแล้วอ่าสุดยอด เป็นไงเบิร์ต
สบายครับพี่
สบายมากเกะโหสุดยอดเลยใช่ป่ะแอนเออ คันนี้คะคันนี้เป็นไงคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยปัดดีจังเลยนะ <laughs> ไป เป็นไงเป็นไง
สวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงคันนี้
สุดสุดยอดเลยครับ
มันสุดๆมันมากเลยล้อเนี่ยมันเลย
สุดยอดเปล่าโอ้โห ล้อมันเลยนะพี่ไม่ต้องหมุนเลยอ่ะปัดไปอย่าง
ล้อ ล้อ
ยอดจริงๆเลย
เดียว นะ
ขออีกนะขออีกนะแบบ
ขออีกนะขออีกนะ อ่า เบอร์สิบเป็นไงเบอร์สิบ
สบายครับ
สบายมากเลยนะ ปัดดีมากเลยฮะแอมแอมอยู่ไหนอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง มันดี เบอร์หกเหรอ เบอร์หกเป็นไงบ้างคะเบอร์หก
สบายมากครับ
เอ้ยสบายมากเลยคันนี้ขึ้นมาอย่างฉิวเลย เบอร์สองค่ะเบอร์เอ้ยเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนี่เบอร์เจ็ดเป็นไงับ้างคะพี่
คร บ โดน
<laughs> เป็นไงบ้างนะ
โดนลากไปแล้วครับ
ดอลล่างนิดนึงไม่เป็นไรนะพี่เนาะท้องหมุดดีนะคะใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งโดเรมอนนะคะโดเรมอน โดเรมอนไปช่วย กันลากนิดนึง เบอร์หนึ่งเป็นไงบ้างเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นไงบ้างคะ
สบาย
สบายนะคะไปลากเข้ามานะคะโอเค